รถครอบครัวในฝันของใครหลาย ๆ คนนั่นคือรถ Toyota New Fortuner 2.8V ขับ 4 ปี 2016 ค่ะ คันนี้นะคะ ป้ายแดงอยู่ที่ 1 ล้านกว่าๆเลย วันนี้เรา save cost ให้คุณเกือบ 500,000 บาทนะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันภายนอกกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง คันนี้นะคะกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมค่ะ ไฟ LED นะคะ 3 ดวง พร้อมไฟตัดหมอกแบบ LED แล้วก็เป็น B-beam ด้วยค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นชุดแต่งของ TRD รอบคันเลย ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตนะคะ ตัวล้อนี่ก็เป็นของ TRD แม้กระทั่งตัวโช้คก็เป็นของ TRD ค่ะ คันนี้นะคะได้ยางปีใหม่ค่ะของเดตรอนปี 2020 นะคะ อยู่ที่ 265/50 R20 ค่ะ คันนี้รับประกันว่าเป็นรถบ้าน 100% นะคะ แล้วก็สภาพเนี่ยเดิมๆเลยนะ ตัวนี้เนี่ยก็รองรับเป็นตัว Smart Keyless นะคะ Entry ค่ะ มาพร้อมตัวไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ Shark Fin ข้างบนค่ะ แล้วก็ตัวไฟเนี่ยเป็นแบบ LED นะคะ มาพร้อมไฟท้ายนะคะ รอบคันเลยค่ะ คันนี้ฝาท้ายแบบไฟฟ้านะคะ มาพร้อมชุดยางอะไหล่ใช้งานได้อย่างยาวๆค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมลำโพง JBL ค่ะ แล้วก็ตัวไฟเนี่ยจะเป็นแบบ Perspective นะคะ อันนี้ส่องสว่างได้ดีตอนกลางคืนค่ะ จะเป็นรูป TRD ค่ะ คันนี้ค่ะเบาะสามารถปรับได้ 60-40 นะคะ สามารถยกขึ้นมาได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้ได้เยอะเลยค่ะ ในตัวของข้างหลังเนี่ยก็จะมีเป็นตัววางช่องโทรศัพท์แก้วน้ำได้นะคะ ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันค่ะ ตัวราวแอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์แบบแยกตอนแบบอัตโนมัติค่ะ ก็มีทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ คือส่วนของหน้าสุด ส่วนตรงกลางนะคะ แล้วก็ส่วนท้ายก็จะมีแอร์ค่ะ เบาะจะปรับไฟฟ้าแค่เฉพาะคนขับนะคะ ด้านคนขับไม่มีค่ะ คันนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ค่ะ รองรับการโทรเข้าโทรออกนะคะ Siri Bluetooth ค่ะ ในส่วนของจอก็จะเป็นจอของ JBL ค่ะ ตัวนี้ก็จะรองรับเกี่ยวกับพวก Navigator ด้วยนะคะ แล้วก็มีกล้องมองถอยหลังให้ค่ะ รองรับระบบ Push Start Power Door Off ประตูฝาท้ายไฟฟ้า A Off คันนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ค่ะ รองรับ Siri นะคะ โทรเข้าโทรออกค่ะ แล้วก็มีปรับโหมดต่างๆ เมนูตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มีคัดลอกค่ะ ตัวนี้เนี่ยมี Cruise Control ให้ใช้งานนะคะ แล้วก็มีแผ่น Paddle Shift นะคะ ให้ขับสนุกสนุกเลยค่ะ แล้วก็ตัวของไฟเนี่ยเป็นไฟแบบอัตโนมัตินะคะ แอร์นะคะ เป็นแอร์แบบอัตโนมัติค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถปรับได้นะคะ ซ้ายขวา แล้วก็รองรับเป็น passenger airbag ให้ค่ะตรงนี้ อีกทั้งตัวนี้นะคะก็จะมีเป็น USB กับ AUX ให้ค่ะ มีที่จุดบุหรี่ให้ 1 ที่นะคะสำหรับใครที่จะ จุดบุหรี่หรือว่าจะ หาอุปกรณ์พ่วงมาได้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดการขับเคลื่อนแบบ 2-4 นะคะ ตัวของเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติค่ะ มีตกแต่งลาย Kevlar มานะคะ แล้วก็มีที่รองแก้วให้ทั้งหมด 2 ที่ค่ะ มีโหมด Eco Mode แบบประหยัดพลังงานให้นะคะ แล้วก็เป็น Power Mode นะคะ อันนี้เราส่งกำลังให้ทำให้ขับสนุกขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาขึ้นเขาลงเขาเนี่ยก็ช่วยได้เยอะเลย เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะสีทูโทนดำนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ร่องรอยการใช้งานเนี่ยให้ไปอยู่ที่ประมาณ 85% ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเป็นที่เสียบ power นะคะ สามารถหามาเสียบแยกได้นะคะ ประมาณ 12 โวลต์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวปลั๊กสามตาให้ค่ะ ตัวเพดานนะคะก็จะมี ตัดสลับโครเมียมสีดำนะคะ แล้วก็จะมีกล่องใส่แว่นให้ด้วยค่ะ ตัวนี้เนี่ย ไฟประตูแล้วก็ไฟตรงนี้เนี่ยใช้งานได้อย่างปกตินะคะ คันนี้เป็นกระจกแบบไฟฟ้าค่ะ ลำโพงก็เป็นของ JBL ทั้งสองด้านนะคะ